มาดูม้า มาเริ่มกินแล้ว <laughs> เห็นแต่ตูดม้า มาให้กิน ได้ของกินเขาแล้ว มาเข้ามากิน อ๋อ มันลงไปถึงนู่นได้เลยเหรอ อ๋อ มันเดินขึ้นทางนี้ได้ ดูแดดดิ แดดดีมากเลย ตะวันตกไปทาง ทางนู้นอะตะวันตก ตะวันตกไปทางนู้น เขาลงไปตัดกันอยู่ตรงนู้น อ๋อ มันเป็นทางขึ้นได้ มันเป็นทางขึ้นได้ มากินใหญ่เลย มาดูม้ากิน ก็ตัดให้เอาไว้ให้ม้ากิน ม้าก็อร่อยไปเลย ทางมันไป ทางมันลงไปทางถนนได้ อืม เราก็ไปเปิดบ้าน ดูได้ ม้ามันบัง ม้ามันบัง ม้านี่ก็ฉลาดเนาะมาบัง มันมันมี มันล่มเป็นช่วงๆ มันเองเขาไม่เรียกไม่อะไรแล้วเลย เขาก็จะ นิ่ง มันออกไปทางถนนได้ รถวิ่ง ทางรถวิ่ง ตัดแล้วโล่งแล้วทีนี้ แล้วเราก็ ดูข้างบน ดูวิวข้างบน ดูเจ้าของ อยู่กับวิวนะคะวันนี้นะคะ อยู่กับวิว วิว วิว ไม่มีแดดแล้ว แดดหมด ม้ามันไม่ยอมไปดูดิ ม้ามันบัง ม้ามันยืนบัง โอเคนะคะ ฝากด้วยนะคะ มาดามทิพย์ชาแนลนะคะ